เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft กับ การที่เราจะมาติดตามชีวิตของ Axlot ก็คือมันก็คือครั้งแรกนั่นแหละที่เราจะติดตามชีวิตสัตว์โลกใน Minecraft มาแน่โว้ย ก็เราจะเริ่มกันเลยปล่อยน้อง น้องมีชื่อว่า Axlot น่ารักมินิหรือว่าตัวฉันเองในเวอร์ชันมินินั่นเอง เพราะว่าฉันนั้น cross play เป็น Axlot ชีวิตตอนแรกของน้องก็คือเดิน น้องจะเดินช้าเนาะ อุ๊ยน้องเดินไปทางน้ำนะทุกคนก็ ติดตามอย่างเงียบเชียบ ก็คือชีวิตของน้องใน1วันเนี่ยจะเป็นยังไงใน Minecraft นั่นเอง ตอนนี้น้องเหมือนจะเดินไปทางน้ำนะ น้องก็ลงจริงด้วยใช่น้องลง โอ้อ๋อน้องเรามากินปลาหมึก น้องโอ้โหเรียบร้อยน้องฆ่าอย่างไวอ่ะอ้าวฆ่าแล้วก็ไม่กิน อ๋อน้อง Axlot นี่ก็ อันนี้ใช้ได้เลยเนาะ ไวใช้ได้เลยไวอยู่แล้วโอ้ Attack Zombie ชีวิตของน้องเป็นไงโดนตีไปหนึ่งทีตายร่วงไปแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังชุบชีวิตตัวเองอยู่ น้อง Axlot น่ารักมินิยังมีชีวิตชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาแล้วโอ้โหอ้าวโดนตีไปทีน็อกไปแล้ว อ๋อเป็นสังเวียนมวยวะเนี่ย มันนะเนี่ยมันนะเนี่ยจะว่าไปน้องกำลังชุบชีวิตรี full power มาแล้ว นั่นน็อกไปอีกทีหนึ่ง ตบตีไปก่อน Axlot หยุด โอ้โหน้องห้าวมากโอ้น้อง ไอ้นี่แล้ว เดี๋ยวต้องมี potion ช่วยหน่อย เขาเรียกว่าอะไร potion regen ใช่ไหม Instant Heart Regeneration เฮ้ยนอน เอาน้อง เอาไป บุ๋ม ให้นอน น้องกำลังฮิวอยู่ regen น้องหน่อย อ๋อชีวิตคงไม่ไปไหนแล้วแหละ เอาว่าเราจะทำการ skip ไปเลยเนาะ โอเคได้ skip ตอนนี้ไปแล้วน้องก็อยู่ใต้น้ำนั่นเอง ของการติดตามสัตว์โลกจะเป็นยังไงไปดูกันต่อเลย เนาะ น้องว่ายน้ำประมาณนี้อุ้ยเร็วเลยใช้ได้แล้วเนี่ย ในหน้านี้ใช้ได้โอ้โหแอนิเมชันอย่างเท่เลย เติม regen ให้น้องหน่อย ปุ๊บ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  น้องอยู่นี่ Axlot น่ารักมินิ เขาชื่อนั้นใช่ไหมใช่โอ้ว่ายอย่างเร็วว่ายวนไปทีนึง น้องเหมือนจะเมายาอยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยปลา ปลาเป็นเหยื่อของน้อง Axlot บอกเลยไม่มีทางรอด น้องไม่กินนะ หรือน้องกิน ไม่รู้ ลอยเทมลงมาก่อน นี่ไงน้องไม่กิน น้องฆ่าเล่นเฉยๆ สวัสดี บอลไม่ได้สวยแล้ว แล้วก็รอให้น้องไปก่อน กว่าน้องจะไปต่อก็คือ เป็นลีลานะทุกท่าน ตอนนี้น้องกำลังนี่อยู่ วนเวียนอยู่ตรงนี้ และตัวฉันก็คือ Axlot เหมือนเดิมแหละ ชื่อ Axlot น่ารัก แต่ตัวนี้เป็นมินิของแคนแค่นั้น ติดตามชีวิตน้อง Axlot ตอนนี้น้อง Axlot อยู่นี่น้อง Axlot น้อง Axlot จะทำอะไร ดูจากมุมสูงแบบโดรนน่ะ นี่น้อง Axlot ก็ เนาะ นี่น้อง Axlot กำลัง ว่ายเวียนอยู่1วันนี้จะครบไหมเนี่ย ดูพระอาทิตย์ก่อน โอเคใกล้จบ ตอนนี้น้องกำลัง ยังไง โจมตีปลาหมึกเหรอไม่ โอ้แต่น้องไม่ต้องขาดใจใช่ไหม ปาเลย เผื่อน้องได้รับ damage นี่น้องก็จะต้องได้ regenชั่นไป เนาะ น้องก็จะได้รับ regen นั่นเอง น้องได้รับ regen ละ Axlot น่ารัก มี regen เหรอ ปุ๊บระเบิด อ๋อ regen แป๊บเดียวเอง โอเครอน้องก่อนนะเพราะตอนนี้กำลังจะมืดแล้วและใกล้จะจบคลิป เหมือนน้องพยายามจะว่ายวนไปยังทะเลใหญ่ ใช่ น้องใกล้เข้าทะเลใหญ่ไปเรื่อยๆครับทุกคน เอาน้องน็อกแล้ว น็อกน้ำ regen ให้น้อง เฮ้ย น้องโดนปลา ชีวิตน้องจะไปได้แค่นี้หรือไม่ต้องรอ เฮ้ย น้องมีโอกาสไม่ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วก็น้องก็ทำได้ดีแล้วเนาะ น้องมาพอดีเวลาเป๊ะเลย แต่จะตายเร็วไปนิดนึง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วใครอยากให้ติดตามสัตว์อะไรใน Minecraft 1.17 ก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะ สำหรับวันนี้บายละบาย